Parts of the body นะคะ ภาพแรกค่ะ เป็นภาพผู้หญิงนะ ก็จะมี hair hair ก็คือเส้นผมนะคะ head ก็คือศีรษะ eyebrow eyebrow ก็คือคิ้วนะคะ ต่อไปค่ะ forehead ก็คือหน้าผากนะคะ ear ก็คือหู eyes ก็คือตา ตาเรามีสองข้างนะคะลูก เราก็เลยต้องเติม s นะคะ ต่อไปค่ะ cheeks cheeks cheek ก็คือแก้มนะคะ ลงท้ายด้วยตัว k ออกเสียงเขอนะคะ เติม s นะคะ เพราะว่าเรามีแก้มสองข้างนะลูก ต่อไปค่ะ nose ก็คือจมูกนะคะ mouth ก็คือปากนะคะ ปาก mouth th นะคะ แตะลิ้นไว้ตรงกลางระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะคะ ต่อไป tooth ก็คือฟันหนึ่งซี่นะคะ ส่วนฟันสองซี่ขึ้นไปก็คือ teeth teeth The next one leg ขานะคะ leg ขา ต่อไป chin chin ก็คือคาง Teacher ลืมพูดก่อน <laughs> ลงมาขาก่อนเฉยเลย